เป็นยังไงล่ะครับ ชาวนาไฮเทคไปเสียทุกอย่างครับ สมัยนี้ไม่เหมือนกับสมัยก่อน เปลี่ยนควายมาเป็นรถไถ เปลี่ยนจากคนจับด้ามเคียวเกี่ยวข้าว เดี๋ยวนี้ต้องจับเคียวชั่งกิโลขาย การฉีดยาในนาข้าวก็ก้าวล้ำนำหน้า นิยมใช้โดรนครับ โดรน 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 โดนใจมากๆ นะครับ ผสมน้ำยาฆ่าแมลง ใส่น้ำยาจับใบลงไป เอาไม้คนๆๆๆๆ แล้วเทใส่เครื่อง ใส่เครื่องโดรนแล้วทำการฉีดพ่นได้เลยครับ เทน้ำยาใส่ไปนะครับ สะดวกสบาย รับประกันว่าไม่หกครับ ทำมาอย่างดีแล้วสำหรับโดรนเครื่องนี้ เอาละครับ ตอนนี้เริ่มต้นในการบิน เราก็กดรีโมทนะครับ หน้าจอ สนนราคาเครื่องนี้ก็ผ่าไปครึ่งล้านนะครับ มีทั้งสด มีทั้งผ่อนให้เลือกสรร กำหนดพื้นที่ สามารถที่จะอยู่ในกรอบการควบคุมของรีโมทครับ รับประกันว่าไม่ออกนอกนาใคร หากมีต้นไม้หรือสิ่งกีดขวางก็จะบอกเรา น้ำยาหมดนะครับ น้ำยาจะเหลือ หรือว่าจะเตือนเรื่องแบตของเรา ถ้าแบตหมดเขาก็จะบอกเราว่าแบตของคุณใกล้หมดแล้ว ให้นำโดรนกลับมา หากคุณฝ่าฝืนโดรนของคุณก็จะคว่ำเคเก้อยู่กลางนา สมัยนี้เทคโนโลยีของเรานั้นเก่งยอดเยี่ยมจริงๆ ครับพี่น้อง